สบายดีทานผู้สมมือนี้เราจะมาเห็ดกวนมักนัดเสแยบว่นหวานแบบวิธีพื้นบ้านมักนัดมาจากธรรมศาสตรมาบังกันเลยว่าจะมีขั้นตอนได้แดก่อนอื่นหมดเทาต้องปอกมักนัดมาก,ก่อน ตอนต่อไปเขาก็ฟักฟักให้มันเละๆเข่ากันเลยทานผู้สมเพื่อจะได้เข่ากันแบบละเอียดละเอียด 영아요 <머래> ก็ได้วันเที่ยงนะแล้วก็ไปตัง้งไฟทางไว้ประมาณ30นาทีหรือ40นาทีขึ้นกว่าน้ํจะบกลง ການກົນມັກນັດມັນບໍ່ບໍ່ໄດ້ຍາກຄຽງແຕ່ໃສ່ເວລາໃນການກວນໄປກວນມາເຊິ່ງກວ່ານ້ຳເຊົ່າປົກກວນໄປເລື້ອຍໆ อา,ามีน้ำก็ปกัิลงแล้วฮาก็คนคนต่อไปจนกลัวจะร็จเลทโคนใสคนมาสจนกลัวจะแล้ว บดีเนี่ยการเห็ดกวนมางนัดกวนไปท่าใดดนท่าใดแห้งดีให้มันเป็นสีเข็มแต่ว่าค่อยสำนีพอแล้วถ้าผู้ใดอยากจะมาลองเห็ดก็ลองไปเห็ดเบิ่งเด้ว ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเด้อขอขอบใจบายบายพบกันใหม่คลิปหน้า